สวัสดีค่ะ กุ้งนะคะ วันนี้นะคะ กุ้งจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ที่กุ้งใช้แล้วรู้สึกว่าชอบมากๆนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนั้นก็คือกันแดดค่ะ ตัวกันแดดของแบรนด์ EVES นะคะ ซึ่งกุ้งใช้มาแล้วรู้สึกว่า มันโอเคมากอ่ะ มันดีมากเลยนะคะ เนื้อของเขานี่นะคะ นุ่มลื่นมากนะคะ คุณสมบัตินะคะ SPF 50 PA บวกบวก แล้วก็กุ้งชอบตรงที่เขามีตัวป้องกัน Anti Blue Light นะคะ ป้องกันแสงสีฟ้า ซึ่งมันเป็นตัวทำร้ายผิวมากๆเลยนะคะ แสงสีฟ้าก็คือมาจากแสงของโทรศัพท์นั่นเองนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ เพราะว่าชีวิตประจำวันเราใช้โทรศัพท์กันทุกวันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาใส่ใจห่วงใยมาก ซึ่งเราไม่เคยนึกถึงเลยว่าจุดนี้มันเป็นอันตรายต่อผิวเรานะคะ ซึ่งพอมีตรงนี้เราก็ยิ่งชอบเลย แล้วที่สำคัญเขาป้องกันแล้วก็ควบคุมความมันนะคะ กันน้ำกันเหงื่อได้ดีมากนะคะ ที่สำคัญเนื้อของเขาลื่นและเกลี่ยง่ายเลยอะเดี๋ยวกุ้งจะลองผลิตภัณฑ์ให้ดูแบบครึ่งหน้าก่อนนะคะ ทุกคนจะได้เห็นว่ามันดียังไงเนาะนะคะ กุ้งจะบีบมา ประมาณนี้นะคะ ใช้ครึ่งหน้า ใช้ไม่ต้องเยอะเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเนื้อเขาเนี่ยเกลี่ยได้ง่ายนะคะ แล้วใช้เพียงนิดเดียวแต้ม ก็สามารถทาได้ทั่วหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะทาข้างนี้ตรงที่มันมีรอยสิวแล้วกันเนาะ เพราะว่าทุกคนจะได้เห็น เนื้อนุ่มแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเทสให้ดูกันแบบครึ่งหน้าเลยนะคะ เกลี่ยง่ายมาก มันลื่นมากอะทุกคน ลดการเสียดสีด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเราแบบว่าใช้นิ้วมือปาดหน้าแรงๆอะไรเงี้ยจะทำให้เกิดริ้วรอยได้เนาะ เห็นไหมคะว่าใช้นิดเดียวก็เกือบทั่วทั้งหน้าแล้วอะ เป็นไงกันบ้างคะแบบครึ่งหน้านะคะ อันนี้ข้างที่ทาเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นข้างที่ไม่ได้ทานะคะ จะเห็นได้ว่าเนื้อสัมผัสเขาค่อนข้างปกปิดในระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็แอบเห็นมีความฉ่ำ แต่ว่ามันไม่ได้มันวาวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ กันน้ำกันเหงื่อ ซึ่งกุ้งโอเคอะชอบตรงนี้มาก สามารถทาเดี่ยวๆโดยไม่ต้องเซตแป้งเลยนะคะ กุ้งลองใช้มาหลายครั้งแล้ว แล้วรู้สึกว่าไม่เซตแป้งก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ ทำความสะอาดบ้านนู่นนี่นั่นเนาะ ออกไปข้างนอกโดยไม่ต้องเซตแป้งก็ได้นะคะ ได้ลุคงานผิวนะคะ แต่งหน้าแบบนี้ออกจากบ้านนะคะ ให้ความรวดเร็วแล้วก็สะดวกสบายกับคนที่เร่งรีบเนาะ นัดเพื่อนนัดแฟนแล้วก็ไม่ต้องมาเสียเวลาการลงรองพื้นนะคะ ที่สำคัญตัวนี้ไม่อุดตันนะคะ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงว่าทากันแดดแล้วมี SPF สูงๆแล้วจะทำให้อุดตันผิว จะบอกว่ากันแดดตัวนี้นะคะ ทุกคนสามารถทาเดี่ยวๆโดยไม่ต้องเซตแป้งฝุ่นอีกรอบก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาคุมมันซึ่งกุ้งทดสอบแล้วว่าเฮ้ยมันอยู่ทั้งวันน่ะ ไม่ต้องงอแป้งก็ได้อะ ปัดแก้มหน้าฉ่ำๆผิวสุขภาพดี ไม่อุดตันด้วยนะคะที่สำคัญ งั้นนะคะ วันนี้เดี๋ยวกุ้งขอไปแต่งหน้าให้เสร็จนะคะ ตอนนี้กุ้งแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พร้อมออกจากบ้านแล้วนะคะ แค่นี้เองนะคะ ก็สวยแล้วโดยไม่ต้องง้อรองพื้นนะคะ งั้นวันนี้เดี๋ยวกุ้งขอไปทำธุระต่อก่อนนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ